เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe
พระกุวัดแค หนึ่งในพระกรุอยุธยา วัดแคเป็นวัดมอญตั้งอยู่ที่ตำบลหัวลอ บริเวณเกาะลอย ตรงข้ามวัดจันทร์เกษม หรือตรงข้ามตลาดวังจันทร์ ส่วนหนึ่งที่มีวัดมอญอยู่ในย่านวังจันทร์จำนวนหนึ่งนั้น สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกลุ่มมอญที่ตามเสด็จสมเด็จพระนเรศวรกลับมาจากฝั่งหงสาวดี วัดแห่งนี้มีชื่อเสียง เนื่องด้วยเป็นอารามที่หลวงพ่อทวดหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เคยมาจำพรรษาอยู่ เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนกลาง แต่มีโบราณสถานรวมสมัยหลงเหลืออยู่น้อยมาก อยู่ใกล้กับวัดศรีจำปา ซึ่งเป็นวัดร้าง พุทธลักษณะเป็นพระปางสมาธิ ประทับนั่งบนฐานรูปสำเภา ภายในเส้นซุ้มคู่ขนานสองเส้น มีรูปแบบทางศิลปะที่ชัดเจนสวยงาม มีองค์ประกอบทางศิลปะที่ลงตัว พระบางองค์มีการปิดทองมาแต่เดิม พระกรุวัดแคเป็นพระที่อยู่ในความนิยมมาโดยตลอด จนมีการกระทำเป็นพระปลอมหรือของเทียมเลียนแบบมากมาย ปัจจุบันหาชมพระแท้ได้ยากยิ่ง นอกจากเคยเป็นวัดที่จำพรรษาของหลวงปู่ทวดแล้วนั้น ในเรื่องราวของพระเครื่องนั้น วัดแห่งนี้ยังมีพระบรรจุ ที่เรียกว่า พระกรุวัดแค มีศิลปะใกล้เคียงกับพระกรุวัดศรีจำปา มักเข้าใจว่าเป็นพระกรุเดียวกัน จนมีการเล่นหารวมๆกันไป เนื่องจากเป็นพระร่วมสมัยเดียวกัน และมีศิลปะที่เกิดจากช่างคนเดียวกัน แต่ก็มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจน รวมทั้งสถานที่พระแตกกรุออกมา ก็เป็นคนละสถานที่กัน พระกรุวัดศรีจำปา เป็นพระเครื่องเนื้อดินเผา สมัยอยุธยาตอนกลาง มีความงามเป็นเลิศ บ่งบอกถึงสกุลช่างอยุธยาอย่างชัดเจน เป็นพระเครื่องที่มีชื่อกล่าวขานกันมานาน แต่หาพระแท้ชมได้ยาก พุทธลักษณะเป็นพระประทับนั่งปางมารวิชัย อยู่บนฐานสำเภา ด้านข้างมีเส้นซุ้มบังคับองค์พระไว้อย่างลงตัว พระพิมพ์นี้มีรูปทรงและลายเส้นที่เด่นชัดและงดงาม พระบางองค์ได้มีการลงรักปิดทองไว้ด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ